มื้อเช้านี้ ลงซื้อปลาทูผู้ใดว่าหยังเกาะ
กระเทย ไปวางสิล่ะพี่น้อง
ว่าหยุดลงผู้เดียวเด้
ลูกข่อยกระเทยขี่รถบัสพุ่นแล้วข่อยบ่เคยสั่งกระเทยปานนี้จักเที่ย
ว่าจังซะ
อาดเว้าบ่เดียวเบิ่งหน้าเบิ่งตานะสาวน้อยมันเอาเงินจ้างเท่าใดก็บ่ไปเบิ่งหัวมันนี่พุ่นน่ะ ว่าใส่ข่อยว่าแบบ จังซี่แหม
วันนี้อยู่ทางเป็นคนบ่ว่าคน
ข่อยยังเป็นคนว่าคนบ่เป็นแม่ยายติงได้ยินข่อยว่าเครียดว่าซั่นแต่คันแม่ยายติงเห็นนี่โอ้ย
บ่สน ใส่กันเลยแล้วข่อย
แม่นกระเทยเฒ่า สวยก็บ่สวย อีหลีพี่น้องข่อยฟังแล้วข่อยสูนผู้ใดมาว่าองค์กรข่อยละบ่นั่นตัวบ่เบิ่งข่อยบ่ซักนั่นข่อยก็บ่ว่าเด้อันนี้เบปากพร้อมเบแล้วสิงตาน้อยใส่ซี่แม่เนาะ
สิงทน้อยใส่เจ้าบ่
ข่อยไปซื้อปลาทูแม่เออ
ว่าหยุดลงซื้อผู้เดียวพี่น้องเพราะว่ามันทางแคบ
มันทางมันแคบข้อยก็ฟ้าวซื้อนั่นล่ะแม่นหยังก็คณะสาวน้อย ไปเบิ่งเฒ่าแก่เพิ่นก็เลยว่าอั่นผู้เฒ่าแก่เจ้าของร้านเพิ่นก็เลยว่า อันสาดเต็มหน้าร้านมื้อฮื้อนั่น มื้อวันโดดนั่น คือสาดหมู่ข่อยเด้อเพิ่นว่า
มันก็สิเบคักแท้
เบอีหลี สาวน้อยมันจ้างเท่าใดก็บ่ไป มันมัก
เฮ็ดปากใหม่ก็ได้เฮ็ดจั่งใดก็ <laughs> คันแม่นข่อยลูบหยุมเลยแหล้วข่อย
คนก็ บ่ต่างกันกับเจ๊กรข่อยดอก
คนผู้ใหญ่บ่
คนน่ะ นะ
คนผู้ใหญ่บ่
ผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นกระเทยที่บ่สวย ทั้งหน้าตาและจิตใจ
<laughs> พ่อเยี่ยม
สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพ บรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเห็นแบบนี้ก็เกิดอาการสูนเหมือนกันนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่า มารยาทไม่ดี เขาเรียกว่า ไม่มีมารยาทของผู้ดีติดตัว มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ทำไมต้องแสดงตัวตนให้เขารู้นิสัยตัวเองว่าเป็นคนแบบไหน อยู่ดีไม่ว่าดี แถมปากดีหน้าตา ก็ทุเรศ แถมนิสัย ก็ทุเรศด้วย <laughs> นี่แหละครับเป็นอะไรที่พ่อยุทธ เดือดพ่อยุทธก็ต้องออกมาพูดทุกสิ่งทุกอย่างการดูถูกองค์กรของสาวน้อยเป็นใคร เขาก็ทนไม่ได้ แต่ล่าก็เหมือนกัน แต่ล่าเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงมานานเป็น FC ของบอสโจเป็น FC ของศิลปินทุกๆคนโดยเฉพาะราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรานี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างพ่อยุทธบอกว่า พ่อยุทธไม่เคยรังเกียจสาวสองเพิ่งจะมารังเกียจนี่แหละครับกระเทยเฒ่า ปากไม่ดีนิสัยไม่ดีแถมหน้าตาไม่ดี ทุกสิ่งทุกอย่าง คำพูด มันเป็นนายของตัวเอง พูดดีเป็นสีแก่ปากพูดไม่ดีก็อาจจะถ้าเป็นบางคน ก็อาจจะเจ็บตัวทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อยุทธบอกแล้วว่า สาวสองอยู่ในทีมงานของสาวน้อย ทุกแทบจะทุกคน แล้วก็ให้เกียรติพ่อยุทธให้เกียรติทุกคนเพราะว่าทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำพาสาวน้อยให้ปังให้ดังมาถึงทุกวันนี้ <coughs> นี่นะครับ มันเป็นอะไรที่พ่อยุทธโมโหมากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่สำคัญ คนทั้งจังหวัดศรีสะเกษ เขาให้เกียรติสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้เกียรติอุ๋งอิ๋งเพราะอุ๋งอิ๋งเป็นลูกหลานของ ศรีสะเกษนี่แหละครับแต่คุณเป็นคนเดียวที่คิดไม่เหมือนคนอื่น ความคิด มันคิดที่ เขาเรียกว่าคิดที่มีทิฏฐิ คุณไม่ชอบคุณก็เก็บไว้ในใจคุณชอบวงไหนชอบคณะไหน ก็เรื่องของคุณ ไม่ต้องพูดออกมาให้เขารับรู้ว่านิสัยมันส่อกริยา สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้างให้ไปดูก็ไม่ไปดูอันนั้นมันเรื่องของคุณ เขาไม่ได้รอให้คุณไปดู คุณไม่ไปดูคนเดียวงานเขาก็ดำเนินต่อไปได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง แฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษก็ทั่วบ้านทั่วเมือง ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือทิฏฐิ มันคือความคิดที่ เป็นอคติ นี่แหละครับมันเลยไม่เป็นสุขทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้วในจิตใจทั้งร่างกายมันเป็นแบบนั้นแต่ล่าไม่ได้ดูถูกไม่ได้ รังเกียจสาวสอง คนดีเขาก็มีเยอะคนไม่ดีก็มีเยอะ คนไม่ดีก็คือหนึ่งคนนี้แหละที่ไม่ดี ส่วนที่เขาดีเขาก็มีดีดีกันอยู่ตลอดทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่ไม่สมควรพูดแบบนี้ก็เหมือนกันดูถูกเหยียดหยามองค์กรเขาสายล่าบอกเลยครับว่าถ้ามีแบบนี้สายล่าก็จะออกมาพูดเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะสายล่าบอกแล้วว่า สายล่าจะเป็นผนังทองแดงจะเป็นกำแพงเหล็กเพื่อปกป้ององค์กรของสาวน้อยและศิลปินทุกๆคนโดยเฉพาะราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือความสุขทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือความศรัทธาคุณไม่มีความสุขเพราะคุณไม่ศรัทธา คุณก็เลยออกกิริยาให้คนอื่นเขาเห็นแม่ติ่งบอกแล้วว่า ถ้าเป็นแม่ติ่งได้หยุมหัวกันแน่กับกระเทยเฒ่า <laughs> นี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่เคยไปดูอยู่หน้าห้างแล้วเข้าไปหลังห้างไปพูดคุยกับพ่อยุทธแม่ติ่งจะรู้เองว่าสองคนเขา เป็นคนแบบไหนทั้งสองคนเป็นคนอัธยาศัยดี ต้อนรับขับสู้แฟนคลับ FC ที่ไปเยี่ยมเข้าไปหาศิลปินหลังๆเวทีจะหลังตอนช่วงเย็นหรือจะช่วงบ่ายช่วงอะไรพ่อยุทธจะเป็นคนต้อนรับถ้าเขาไม่พักผ่อน ถ้าเขาพักผ่อนเขาก็ไม่ได้ต้อนรับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างพ่อยุทธก็เป็นคนจัดการเป็นคนที่ดูแลความเรียบร้อยของวงต่อจากบอสต่อจากป๋าอำนาจเพราะทุกสิ่งทุกอย่างพ่อยุทธเป็นผู้นำทีมอีกคนหนึ่งเป็นผู้เขาเรียกว่า <coughs> ผู้อยู่ ทีมผู้บริหารอีกหนึ่งคนเพราะพ่อยุทธเป็นคนเก่าคนแก่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่นู่น โกอินเตอร์ทุกคนก็คงจะรู้แล้วว่าพ่อยุทธเป็นคนเก่าแก่จน ทุกคนให้เกียรติพ่อยุทธเป็นพ่อวงอีกคนหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะครับเพราะว่าความอิจฉาความมีทิฏฐิของคน เพียงคนเดียวมันอาจจะทำให้คุณมีความสุขก็เป็นไปไม่ได้แน่นอนเพราะคนทั้งบ้านทั้งเมืองเขารักเขาศรัทธาสาวน้อยไม่งั้นคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะอยู่จังหวัดศรีสะเกษทั้งสองฤดูกาลมานี่แหละครับมันเป็นอะไรที่ความคิดของคุณไม่เหมือนคนอื่นแล้วนิสัยมันก็ไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างขอให้จบคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดูเขา เขาไม่จ้างหรอกถ้าเขาจ้างเขาจ้าง คนที่เป็นแฟนคลับ FC ตัวจริงไปดูซะดีกว่าและที่สำคัญเลยก็มีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า เขา ซื้อตั๋วเครื่องบินมาดูสาวน้อยทุกปีนี่แหละครับเขาเรียกว่าแฟนคลับ FC ตัวจริงขนาดเขาอยู่ต่างประเทศเขายังซื้อตั๋วมาดูแต่คุณอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษแท้ๆคุณไม่ไปดูก็ไม่เป็นไรไม่มีใครเขาว่าคุณเพราะมันเป็นสิทธิของคุณแต่สิทธิของคุณก็ควรเก็บรักษาไว้ให้ดีอย่าเอามาปล่อยให้คนอื่นเขารับรู้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันส่อแววว่านิสัยเสื่อมทรามครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากก็เก็บภาพบรรยากาศของพ่อยุทธมาเล่าวินาทีที่ไปเจอ กระเทยเฒ่าพูดจาไม่ดีพูดดูถูกเหยียดหยามองค์กรจนพ่อยุทธต้องอดใจไว้เพื่อไม่อยากจะให้มันมีปัญหาครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ